ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวก็คือวิธีการตั้งกล้องนะครับ แล้วก็วิธีใช้เลเซอร์เราจะติดตั้งประมาณไหนหรือยังไงบ้าง แล้วก็วิธีการดูแลอะไรต่างๆสำหรับลูกค้าเก่านะ สวัสดีครับ ลองดูได้นะฮะ ตั้งกล้องยังไงก็ไม่เข้าแล้วมันก็มีปัญหาการเหยียบการแรงต่างเดี๋ยวผมจะ อันนี้สดๆเลยพี่นะฮะ ตัวกล้องเรดดอทตัวนี้นะครับเพิ่งจะติดยังไม่ได้ตั้งนะครับ แต่ว่ามองดูคร่าวๆน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องตั้งให้มันตรงกันเลยนะฮะมีตัวนี้ แล้วก็มีตัวไหนอีกมีเลเซอร์นะฮะเลเซอร์แบบนี้ ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ผมก็รีวิวไปน่าจะรอบหนึ่งนานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยผมตั้งไว้ไกลๆก็น่าจะแม่นอยู่ลองดูนะ อันดับแรกเราต้องลองคุณพี่ไปตั้งกล้องไม่ต้องไกลมากนะครับ เอาสัก7-8 เมตร10 เมตรอยู่ประมาณนี้ก็พอเนี่ยประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมตั้งอยู่ประมาณสัก7-8 เมตรเองไม่ได้ไกล เราเอาลูกก่อนนะครับ เอาลูกใส่ที่นี่นะครับ เสร็จแล้วบีบแบบนี้นะฮะมันจะมีขาไกลคู่แบบนี้ดึงเข้ามาสอดแบบนี้ครับ ส่วนเรื่องราคาวันนี้มีโปรนะครับ ผมบอกราคาก่อนเลยก็ได้พี่ ตัวสั้นวันนี้ผมมีตัวมาแนะนำมาตัวสั้นตัวมินิอย่างเงี้ยน่าเล่น ความแรงเหมือนกันครับพี่นะฮะยิง 20 เมตรดูไม่ออกเลยนะครับ อยู่ที่เราตึงยางตัวนี้เอาเสร็จแล้วเรามาติดกล้อง ตัวนี้มันจะกระทัดรัดใส่ในรถนะครับ แล้วก็ คุณพี่ไม่ต้องประกอบอะไรเลย ผมจะเอาเป็นแบบนี้ให้ไปเลยพี่เวลาส่งไปในรถนะครับส่งในขนส่งคุณพี่ถอดออกเป็นอย่างนี้เลยนะฮะง่ายมากโปร1,300กับ1,500นะครับตัวกล้องซื้อแยก500นะพี่ โอเค ก่อนอื่นเราก็เหยียบนะฮะเหยียบลงกับพื้นก่อนนะครับปึ๊บ ตึงมากนะฮะเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งเลเซอร์คร่าวๆดูประมาณนี้ ผมตัวนี้ผมยิงนานแล้ว ผมยังไม่รู้ยังไงเดี๋ยวผมจะยิงไปคุยไปนะเราก็เล็งเล็งกลางๆประมาณนี้แหละนะฮะลองดูนะ ครับ เป้าตัวนี้มันค่อนข้างตรงอยู่เป้าออกซ้ายอยู่ประมาณ2 เซนนะฮะพี่2 เซนเสร็จแล้วนะครับ ผมใช้กล้อง ใช้กล้องหน้านะ ด้านนี้นะฮะถ้าผมหมุนเข้าเนี่ยไฟมันก็จะออกมาทางซ้ายทางนี้เป็นซ้ายมือผมนะฮะ เราต้องตั้งไฟตัวนี้ให้มันไปตรงกับลูกปืนลูกปืนไปทางไหนตั้งไฟไปตามพูจะหมุนเข้าหน่อยๆฟึก สองแก๊กนะฮะพี่นะครับ ลูกปืนมันออกทางซ้ายนะฮะเสร็จแล้วผมก็ตั้งไฟหมุนหมุนเกลียวครับมันก็จะดึงตัวไฟโยกเข้ามานะฮะมันก็จะมาทางซ้าย ถ้าลูกปืนมันขึ้นบนนะฮะเราก็ดึงไฟด้านบนนะฮะดึงให้มันขึ้น ทำยังไงก็ได้ให้มันตรงกันเท่านั้นนะครับพี่ ดีอย่างเรามองสองด้านนะเลเซอร์อย่างนี้นะเราก็จับนิ่งๆไว้นะฮะ นะครับ ตรงกลางเป้าเป๊ะเลยเนี่ยเท่านี้นะพี่ ถ้ามันไฟยิงแล้วลูกกระสุนมันขึ้นบนเป้านะคุณพี่ก็หมุนด้านนี้ครับเนี่ยหมุนด้านบนตัวนี้น็อตหมุนเกลียวครับฟึดฟึดฟึดหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับไฟมันก็จะขึ้นตามเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะถ้าเราถอยหลังไฟมันก็จะลง เพราะฉะนั้นนะครับเวลาคุณพี่ตั้งกล้องนะครับ ให้ตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับเหมือนนาฬิกาก็จะเหมือนเที่ยง ด้านซ้ายเหมือน9โมงเช้านะครับเหมือนนาฬิกาเข็มนาฬิกามองจินตนาการนะแบบนี้นะครับพี่ ให้ตั้งแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เอาให้มันอยู่ไกลๆไว้ก่อนแบบนี้ครับไม่ต้องไปใกล้ตัวไกลปืนมากพี่เวลาเราใส่ลูกกระสุนมันจะง่ายเอาไปไกลๆหน่อยก็ยิ่งดีนะฮะแล้วก็ยึดให้แน่นยิงไปยิงมาแล้วหลายเดือนนะมันทำมันไม่แม่นนะคุณพี่ดูตัวขาตัวนี้ มันคอนไหมนะครับ บางตัวที่มันก็แก๊กก็แก๊กมันก็ตั้งยังไงก็ไม่เข้านะครับดูขาไกลด้วยครับนิ่งไหมแน่นเท่านั้นแหละเสร็จแล้วนะครับตัวง่ามนะครับ ลูดไปลูดมาแล้วก็ต้องใช้น้ำมันนะฮะแบบนี้ ตัวง่าม อันนี้ผมจะแนะนำเรื่องการยิงแล้วก็เรื่องการดูแลด้วยนะครับ ใช้น้ำมันโซเนกน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันจากน้ำมันอะไรก็ได้พี่หล่อลื่นไม่มีก็ใช้น้ำมันพืชนะครับตัวง่ามมันลูดไปลูดมามันก็เป็นเหล็กพี่มันก็เหมือนกับรถยนต์เรานะต้องมีน้ำมันเครื่องช่วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณพี่ก็ต้องฉีดเข้าที่นี่นะครับ ทั้งสี่ด้านหน่อยนะครับลูด ก่อนออกจากออกล่าออกไป ใช้งานแล้วกัน ล็อกฟึบนะฮะอย่างนี้เห็นไหมมี safe นะครับต้องทำ safe นะครับพี่สำหรับค่ายผมทำให้หมดเลยนะครับเนี่ยเรื่องรายละเอียดมันจะไม่อันตรายครับเพราะว่าถ้าเกิดมันลั่นมันรูดมันจะมาโดนมือเพราะฉะนั้นต้องทำนะครับ ตัวนี้ยางใหม่ๆนะครับเป็นยางแบนนะครับช่วงชักผมทำอยู่60ตัวนี้ยังไม่พร้อมจำหน่ายแต่ผมจะมาคุยให้ดูว่า คุณพี่จะมีปืนอะไรก็ได้ถ้าคุณพี่เอาเลเซอร์ไปติดตั้งนะครับ ลูกปืนมันไปทางเดิมนั่นแหละฮะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำยังไงให้มัน ให้เรามันเล็งได้ง่ายเป็นอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูตึงแน่ๆตัวนี้มันยางใหม่เอี่ยมเลยฮะเหยียบลงไปหน่อย โอเคนะฮะ เอาเป้ากลางนะครับเมื่อกี้เป้านั้นกินไปแล้วนะฮะผมลองเป้านี้ก่อนนะครับ เป้านี้ลงล่างประมาณ2นิ้วนะฮะลงจากพื้นเสร็จแล้วนะครับถ้ามันลงพื้นน่ะ เอ้ยมันต่ำกว่าเป้า เราก็ต้องถอยตัวด้านบนนี้ครับ หมุนเกลียวออก หมุนตัวนี้นะครับไฟเนี่ยมันก็จะลงไปเรื่อยๆลงไปข้างล่างนะฮะ ตึ๊ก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 น่าจะประมาณนี้เสร็จแล้วลูกปืนมันออกซ้ายอยู่ประมาณเซนหนึ่งด้านซ้ายนะครับเราก็ต้องหมุนเข้าตรงด้านนี้นะฮะ คลิปนี้แนะนำการ ใช้งานนะฮะของเลเซอร์ของตัวกล้องเดี๋ยวจะเรื่องตัวกล้อง red dot ด้วยครับตัวสำคัญที่ผมจะโปรด้วยนะครับ ผมยิงอันนี้คือใหม่เลยนะฮะพี่นะครับเวลาคุณพี่จะมีปืนไปสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะต้องคุณพี่จะต้องได้ตั้งกล้องนะครับ บางทีมันก็มีใครเข้ามาช่วยพี่พี่ก็อยู่คนเดียวพี่จะทำยังไงก็ดูคลิปนี้เอาแล้วกัน นะเหยียบลงไปครับปึ๊บ เมื่อกี้ลูกปืนลงล่างผมก็ตั้งไฟลงล่างนะลูกปืนออกซ้ายผมก็ตั้งมาทางซ้ายแล้วผมก็จะยิงใหม่อีกรอบนึง โอเคเป๊ะเลยครับพี่ เป้าแรกนะยิงปุ๊บแล้วก็ตั้งแล้วก็เข้านะเป้าที่สองยิงออกด้านล่างแล้วก็ตั้งแล้วก็เข้าเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามันเข้าจริงนะฮะ อันนี้เป็นตัว เดี๋ยวตัวยางแบนครั้งแรกในเมืองไทยนะเดี๋ยวจะมีประมาณ 4-5 วันนะครับที่กำลังจะมาถึงแล้วนะฮะเคลื่อนไหวแล้วจากต่างประเทศเป็นเจ้าแรกด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วมีตัวไหนอีกเอาตัวนี้ ตัวกล้องเรดดอทนะครับมันก็เหมือนกันนะฮะติดตั้ง ตัวปุ่มไฟนะครับมันจะมีปุ่มปิดอยู่ ถ้าเรามองอย่างนี้นะเรามองหลังปืนอันนี้ซ้ายมือผมนะพี่ ให้ตัวปุ่มด้านนี้อยู่ทางซ้ายมือเรานะครับเรามองจากข้างหลังให้อยู่ทางซ้ายมือเพราะว่าตัวกล้องมันจะต้องมองจากด้านนี้นะครับมองด้านนี้มันจะไม่เห็นนะบางทีเราใส่สลับแล้วมันมองไม่เห็นนะครับเปิดไฟนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ เปิดอย่างนี้ปุ๊บนะฮะเอามือจับอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยฮะถ้าเปิดด้านนี้มันก็จะเป็นสีแดงนะครับปิดเหมือนเดิมปุ๊บถ้าเปิดด้านนี้มันก็จะเป็นสีแสงเขียวนะครับมันก็จะมีสองสี โอเคเดี๋ยวผมเอาเป็นสีแดงก่อนนะครับไม่รู้ว่าข้างในพอมองเห็นไหม มันจะมีสีแดงๆอยู่นะฮะไม่มั่นใจเท่าไหร่นะเป็นกล้องหน้าด้วยโอเค ใส่ลูกแล้วนะครับเหยียบไปเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวมินิที่ผมจะโปรนะครับ แนะนำไปด้วยโปรไปด้วยพี่ มีตัวปืน 1,300 กับ 1,500 ครับเป็นตัวมินิช่วงชัก 45 เซนตัวใหม่นะฮะมียางแถมมีครบหมดเลยผมเอาเป้า เอาเป็นตัวขวาด้านบนนะครับ ยิงไปแล้วนะครับไม่เห็น <laughs> โอเค นะ ผมยิงไปแล้วนะครับตัวเป้า ลูกปืนมันจะขึ้นอยู่ประมาณ ไม่ถึง3 นิ้วมันจะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอียงขวาหน้าที่นะครับ มันก็จะเหมือนกับตัวนี้ใช้ไขควงแบนนะครับ หมุนด้านข้างเนี่ยมัน ลูกปืนมันขึ้นบนนะครับเราก็ต้องหมุนเกลียวตัวนี้นะครับ หมุนตัวนี้ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะดึงไฟขึ้นมา เอาตัวนี้มันเยอะพอสมควรประมาณนี้แล้วกันนะครับมันขึ้นบนเยอะเสร็จแล้วมันออกขวาอยู่ประมาณเซนเดียวนะครับผมก็ต้องเอาไฟไปด้านนู้น ผมจะหมุนออกด้านนี้นะ พอนะฮะเพราะว่า มันนิดเดียว คลิปนี้แนะนำการติดตั้ง เลเซอร์นะครับแล้วก็ แนะนำการใช้งานด้วยนะครับหลายๆอย่างนะครับแล้วก็มีโปรในตัวด้วยนะฮะ ใส่2มือเรือนเพราะว่ามันสั้นนะครับ เหยียบลงไปนะครับ ตัวเป้ายังลงมาไม่ถึงนะครับ อีกประมาณนิ้วหนึ่งอีกนิ้วหนึ่งเราก็ต้องดึงไฟขึ้นมาอีกนะครับไฟยังไม่พอ พวกนี้มันงานละเอียดฟึบ โอเค มองไม่เห็น <laughs> เริ่มมืดมากผมถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่31เดือนมีนาคมนะครับขอบพระคุณกับลูกค้าที่ติดตามอยู่รับชมอยู่แล้วก็ดูมานานเป็น FC มานานนะฮะพี่ ถามหาช่างคำนะครับจริงๆช่างคำก็เป็นพี่ไทยผมนะฮะแกเกษียณแล้วแกก็เลยพักผ่อนนะครับ ก็เป็นผมลุยต่อไปคนเดียวปกติก็รีวิวกัน2คนนะฮะพี่นะแกก็อายุเยอะแล้ว เดี๋ยวไปดูเป้าแป๊บหนึ่งมองไม่เห็นนะครับ ลงไปอีกนิดนึงนะครับ ลูกปืนไปทางไหนแล้วก็ตั้งไฟไปตามเท่านั้นเองนะครับ ผมโปรตัวมินินะครับ มียางให้2ชุดมีลูกกระสุนให้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปใช้คุณพี่จะใช้เลเซอร์ก็ยิงเลเซอร์เนี่ยมันจะยิงกลางคืนได้ดีกว่านะครับ อย่างเช่นนกนอนกลางคืนอะไรต่างๆจะดีมากๆพี่นะฮะ อันนี้เราติดตั้งเหรอ นะครับ โอเค ลูกปืนลงมาเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าประมาณนี้ ลูกปืนทางไหนก็ตั้งไปตาม เดี๋ยวผมพาไปดูตัวเป้านะครับ ประมาณนี้ตัวมินิ มีตัวมินิแล้วก็ โอ้มีหลายรุ่น <laughs> อย่างเงี้ยเราจะยิงตาเปล่าเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ เล็งตาเปล่าเล็งยังไงบ้างนะครับ โอ้หมาหลายแถวอยู่บ้าน ตัวนี้เป็นใหม่ๆเลยนะตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ยิงเลยของพนักงานก็ทำทิ้งไว้ เดี๋ยวลองดู ใส่ลูกแบบนี้นะฮะพี่แม่เอาลูกปืนใส่ในตัวหนังรอง คุณพี่จะใช้ลูกได้ตั้งแต่8มิลผมแถมให้กล่องหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ8มิล8มิลอยู่140นัดแถมให้กล่องหนึ่ง ลูกเล็กนะมันจะรอดตัวไกลปืนแนะนำก็คือ8-9มิลขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง12มิลเนี่ยพอดีเลย12มิลก็ เป็นลูกแก้วครับหาซื้อง่ายแล้วราคามันถูกด้วยสั่งในอินเทอร์เน็ตครับใน Lazada ใน Shopee นะครับในเน็ตต่างๆได้หมด ถ้าเราวิ่งรถหาซื้อต่างๆมันจะไม่สะดวกครับพี่สั่งซื้อเอาครับทุกวันนี้เป็นแบบนี้ นะฮะ เป็นรูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองปืนตัวนี้กัน โอ้โหตึงมาก ไกปืนสแตนเลสนะจะเอาอยู่นะตัวนี้ตึงมากพี่นะฮะ เดี๋ยวเอาเป้าตรงไหนไม่ได้ยิงไม่รู้ <laughs> ผมเอาเป้าทางซ้ายยิงเล่นไปนะฮะ ตั้งแล้วก็ดูรายละเอียดนะครับ พอละ เดี๋ยวผมขอสลับกล้องสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะฮะทรงผมหมดสภาพแล้ว <laughs> ขอสลับกล้องแป๊บนึงเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมีโปรนะครับพี่วันนี้มีโปรให้นะครับทำเป็นตัวสั้นให้หรือว่าคุณพี่ยังอยากได้ตัวยาวผมก็มีบริการอยู่แล้วแต่ว่าผมก็เอามาแนะนำตัวสิ่งใหม่ๆก็คือตัวนี้นะครับน่าเล่นอยู่เหมือนกัน ยาวโดยรวมนะครับ ยาวโดยรวมอยู่ที่ ช่วงชักมัน45เซนยาวโดยรวมอยู่ที่85นะครับเพราะว่าจากด้านท้ายมันจะเป็น40เซนก็คือเป็นตัวมาตรฐานของตัวปืนทั่วๆไปนะครับที่เขาใช้กัน ระยะมัน นะตัวนี้ก็ลงมาหน่อยอย่างนี้ตัวนี้เป็นตัวกำคอนะครับเป็นตัวทรงกำคอล่องนิ้วเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับไม้ขี้เหล็กค่อนข้างที่จะหายากหน่อยแล้วก็สีก็หยอกดำๆแบบนี้นะครับหายากนะครับพี่ ผมให้ยางมี2ชุดแบบนี้นะครับ มียาง2ชุด ก็จะแถมแบบนี้นะครับ มีอะไหล่ไว้ให้แล้วก็ตัดยัดลูกปืนด้านในให้เรียบร้อยนะครับ หมดแล้วก็สั่งกับผมจบง่ายดีครับพี่ผมมีบริการนะครับ แล้วผมก็ทำเป็นเจ้าแรกด้วยปืนหนังสติ๊กนะครับทำอยู่นี่ปีนี้เป็นปีที่7ก็ยังส่งทุกวันพี่นะแทบจะไม่ได้หยุดเลยแหละ อันนี้ก็เป็นตัวเลเซอร์มีลูกปืนให้แล้วกัน ผมโปรนะครับ ถ้าเป็นตัวไกปืนสแตนเลสแบบนี้ผมโปรให้ 1,500 นะครับนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวไกอลูมิเนียมอลูมิเนียมจะเป็นแบบนี้นะฮะอลูมิเนียมก็จะเป็นขีดตรงกลางแบบนี้ สังเกตง่ายๆ เป็นร่องประกอบอยู่แบบนี้นะครับ ยิงก็ไม่ได้ต่างนะครับ ช่วงชักตัวมินิน่าจะดูไม่ออกนะครับ ถ้าพี่จะประหยัดลงหน่อยก็ใช้ตัวนี้ครับ ตัวนี้โปรนะฮะโปรเหลือ 1,300 บางทีเรามันเงินต่าง200มันก็หายากเหมือนกันนะครับ ต่างมันค่าเงินมันหายากไม่เหมือนนะฮะแต่ละคนเงินร้อยก็มี พูดถึงว่ามันหายากแล้วกันนะฮะพี่อยากประหยัดก็เอาตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ลดเหลือ 1,300นะครับ ถ้าจะเอาตัวแบบนี้ก็คือลดเหลือ 1,500 ตัวกล้อง red dot นะครับบวก500ถ้าจะเอานะครับ ตัวกล้องประมาณนี้ น้ำหนักประมาณกิโล4ขีดนะครับ ถือว่าเบามาก เหมาะมากๆคุณพี่นะครับ เอาไว้ไล่นะฮะไว้ไล่สัตว์ต่างๆที่เราสะดวก แล้วก็พกพาแล้วใส่ในรถด้วย แล้วมันไม่ผิดกฎหมายนะครับ ปืนหนังสติ๊กปืนยิงปลานะครับ จะไม่ผิดกฎหมายนะครับ ปืนที่ผิดกฎหมายจะเป็นปืนที่เกิดจากแรงระเบิดจำง่ายๆเลยเกิดจากแรงระเบิดอย่างเช่นแก๊สนะครับมีปืนที่เป็นแก๊ส ปืนลมนะครับ อย่างนั้น ที่เกิดจากดินปืนก็คือแรงระเบิดอย่างนั้นแหละเขาเรียกว่าปืนผิดกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องถ้ามันไม่ผิดก็ต้องขึ้นทะเบียนต่างๆนะแต่ว่าอันนี้เป็นปืนงานหนังสติ๊ก นะครับ ถ้าผิดธนูก็ต้องผิดนะครับ หนังกระติกมือก็ต้องผิดเหมือนกันแหละนะเพราะฉะนั้นก็ใช้ก็ระมัดระวังเอาผมมาแนะนำนะครับ ตัวปืนนะครับ เสร็จแล้วคุณพี่จะเอาเลเซอร์อย่างนี้นะครับ มันก็จะติดตั้งง่าย เปิดไปประมาณนี้ฟึบนะฮะ เลเซอร์แสงเขียวนะ ผมจะมีแท่นชาร์จนะครับ มีให้นะครับ ตัวฐานชาร์จไม่ต้องห่วงเลยพี่คุณพี่ใช้ได้นานนะครับ ถ้ามันหมดเราก็สั่ง ในอินเทอร์เน็ตฐานก้อนนึงอยู่ประมาณ30 บาทนะครับเป็นฐานก้อนชาร์จไม่แพงหาง่ายทุกวันนี้พัฒนาเยอะมาก ประมาณนี้ แสงเขียวจะมองเห็นตอนกลางวันได้ดีกว่าแสงแดง แสงแดงมันจะสีมันจะเหมือนกับแสงพระอาทิตย์นะครับ มันจะมองกลบเกลื่อนหากันไม่เห็นเลยพี่นะพี่ต้องเป็นแสงเขียวแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่าชาร์จได้เนี่ยถ้าจะติดตั้งของผมมีบริการครบหมดนะครับคุณพี่จะเอาตัวปืนเอาเลเซอร์สั่งกับผมเลยจะส่งได้เลยนะครับ หรือจะเอาเป็นตัวกล้อง red dot นะครับ ตัวกล้องได้เปรียบอย่างเช่นตอนกลางวันนะครับ กลางคืนก็ยิงได้กลางวันก็ยิงได้แค่เรามองลอดเลนไปแค่นั้นเอง นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวไฟไหม เดี๋ยวจะเปิดนิดนึงได้ไหม แป๊บนึงนะ โอเคนี่ครับผมเปิดไฟแล้ว เดี๋ยวพอมองเห็นไหม ตัวกล้อง red dot อยู่ราคาอยู่ที่500 บาทนะครับเห็นไหมตัวไฟจะเป็นประมาณนี้ไหมครับ เวลาเราเล็งให้อยู่ตรงกลางกลาง จอแบบนี้นะครับอยู่กลางวงมันเนี่ยนะเท่านั้นเองนะอย่าไปมองเอียงมองซ้ายต่างๆเดี๋ยวมันจะไม่แม่นนะครับเสร็จแล้วนะฮะเรามาตั้งตรงนี้เอา ลูกปืนไปทางไหนก็ตั้งตามซ้ายขวาขึ้นบนอย่างนี้นะครับเท่านั้นเองแล้วเปิดปิดก็อย่าลืมไว้นะครับ ถ่านหมดนะครับถ่านก้อนแบบนี้มันจะหาซื้อง่ายนะครับ ถ่านเวลาถ่านหมดนี่ก็จะตรงนี้เนี่ยฮะ เอาไขควงแบนหรือว่าเอาเหรียญบาทนะครับหมุนออกนะครับกระถามจะเป็นเหมือนกับเหมือนเงินเหรียญบาทนะครับไปเปลี่ยนเอาตามร้านถ่านตามร้านนาฬิกานะครับตามเซเว่นอะไรต่างๆมีขายนะครับ ตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปที่เขาขายถ่านทุกวันมันมีทั้งหมดแล้วล่ะปิดเลเซอร์ก่อนลืม สรุปตัวมินินะครับความแรงเป็นยังไงบ้างครับช่างล่านะแล้วตัวยาวเดี๋ยวสงสัยมากอยากได้ ถ้าคุณพี่ต้องแยกก่อนว่าคุณพี่จะไป เอาใหญ่ไหมถ้าจะเอาแบบแรงๆว่าแบบโหดๆเลยขึ้นภูเขาอะไรต่างๆคุณพี่ก็เล่นตัวยาวไปเลยครับพี่เข้าป่าเข้าดงอะไรแบบโหดๆไปอย่างนั้นนะฮะพี่คุณพี่ก็เล่นตัวยาวๆอย่างนั้นน่ะความแรงมันก็แรงกว่านะฮะพี่ แต่ถ้าเรายิงในระยะใกล้นะครับอย่างเช่นกลางคืนแล้วกันเอาว่านกนอนเนี่ยพูดกันประมาณนี้แหละนะฮะใช้ตัวไหน ตัวสั้นยิงดีนะครับตัวสั้นยิงดี ความแรงแหละนะฮะคุณพี่ก็ไปตึงยางเอา ยิง ถ้าเราตึงยางดูกันไม่ออกพี่นะฮะจริงๆน่าจะตึงเข้าไปอีกนะครับน่าจะประมาณฟึบนี่ฮะ เอาลูกน้องผมจะยิงประมาณนี้มันเขาสายล่านะครับเขาจะประมาณนี้เลย เนี่ยมันตึงยางเข้าไปอีกครับ เสร็จแล้วตึงยางเนี่ยมันจะมีลูกปืนนะครับใช้หกเหลี่ยมที่เขาแถมมาเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ ใช้ตัวเหล็ก เล็กๆกระดันลูกปืนเอามือรีดไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เข้าเลยไหมครับเนี่ย ง่ายมากเข้าไปแล้วเสร็จแล้วนะครับเท่านี้ก็แรงแล้ว ง่ายๆวิธีการตึงยาง ตัวหนังรองต้องเป็นยางสีส้มนะครับ ตัวสีส้มเนี่ยผ้ารองมันจะแข็งตัวหนังรองเนี่ยบ้านเรามันจะแข็งมาก มันจะไม่ขาดมันอยู่ได้เพราะตัวนี้แหละ ถ้ามันใหญ่มันบานๆหน่อยมันจะแกว่งนะพี่มันต้านลมกระพือแล้วกันไม่แม่นครับ เชื่อผมคุณพี่นะฮะ เสร็จแล้วเรื่องอารมณ์อะไรอะไรต่างๆก็ง่ายด้วยกับผมนะครับเวลาสั่งซื้ออะไรต่างๆแล้วก็จัดส่งมีบริการปลายทางนะครับมีโอนมีปลายทางแล้วแต่คุณพี่สะดวกแล้วแต่เลือกสั่งปุ๊บส่งเลยนะครับของผมจะมีเป็นแผนกมีคนแพ็คของมีคนประกอบนะไม่ได้ใช้แค่คนสองคนนะใช้คนเยอะมากนะครับทั้งจะเรื่องพันท้ายอะไรต่างๆประมาณนี้ โอเคโปรว่าเป็นไม้ขี้เหล็กแล้วกันนะครับไม้อย่างอื่นเดี๋ยวไปดูในบ้านไหมนะฮะประมาณนี้แล้วกัน ส่วนตัวยางแบนลูกค้าที่ดูอยู่ยังราคาไม่ออกแต่ว่าราคาจะสูงกว่านะครับน่าจะสูงอยู่ประมาณ 400-500 บาทนะครับแต่น่าจะประมาณสัก 5-6 วันละประมาณนี้ ตัวนี้ก็วิราคา ตัวไม้ขี้เหล็กแล้วแต่ชอบ ราคาช่วงชักผมทำตอนนี้มี45เซนแล้วก็อยู่ที่75นะครับ ราคาเดียวกันถ้าคุณพี่จะเอาตัวยาวหรือเอาตัวสั้นราคาเดียวกันไม่ได้ต่างกันอย่างนี้ อย่างเช่นนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นตัว75เซนตัวท็อปนะฮะไกปืนสแตนเลสไม้ขี้เหล็ก กับคอเรียบๆน้ำหนักอยู่ประมาณ 1.9 ถึง 2 กิโลกรัมนะครับช่วงชัก75ยาง2ชุด ตัวนี้ก็ถือว่าสายล่าแล้วแหละนะครับพี่ตัวนี้ราคา 1,500 ถ้าจะเป็นไกเนียมมันก็จะเป็น 1,300 ครับราคาเดียวกันเพราะว่าต้นทุนผมทำมันก็เหมือนกันอะจะเอาตัวสั้นตัวยาวแต่ว่าผมมาแนะนำเรื่องตัวสั้นให้ เสร็จแล้วก็มีตัวนี้นะฮะติดมาพอดี ตัวนี้เป็นตัวไม้ประดู่ ทรงมือสอดตัวใหม่นะครับ โปรราคาเดียวกัน 1,500 ครับ จะเอาไกเนียมก็ ถูกลงมาหน่อย ผมมีมะลิอยู่ตัวสุดท้ายนะครับ ไม่ได้ทำแล้วพี่นะฮะตัวไม้มะลิอย่างนี้มีตาไม้ด้วยนะครับ เนื้องานก็อยู่ไม่มีตำหนิครับ ก็สวยไปคนละอย่างนะครับ ประมาณนี้ โปรตัวสุดท้ายเหลือ 3,000 นะครับ ไม่ได้ทำแล้วนะพี่ ถ้าลูกค้าเล็งอยู่นะ ไกปืนสแตนเลสนะครับ ตัวท็อป แถมเลเซอร์ หรือจะเอากล้อง red dot คุณพี่ก็ต้องไปเลือกเอาว่ายิงเวลาไหน เลเซอร์ยิงได้กลางคืนดีกว่านะครับ กลางวันก็ยิงได้ ข้อเสียคือนกมันตื่นพี่นะฮะ นกมันตื่นมันไม่ได้ แต่ถ้าเป็นกระรอกกระแตต่างๆ แล้วเป็นสัตว์ เป็นพวกหนูอะไรต่างๆมันยังไม่ตื่นนะครับ ก็แปลกมันเหมือนกัน นั้นคุณพี่ต้องเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ราคาเดียวกัน มะลิเหลือ 3,000 นะครับ ไม่มีตำหนินะฮะ สวยดี นะครับ จะไม่ทำแล้วไม้มะลิส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นไม้ประดู่ไม้ขี้เหล็กประมาณนี้ แล้วก็มีไม้มะเกลือ มะเกลือในบ้านเยอะแยะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ ไปดูตัวเป้าที่เราคุยกันนะครับ เนี่ยฮะ เป้าแรกเนี่ยมันจะขึ้นบนหน่อยๆนะประมาณนี้นะ เสร็จแล้วผมก็ตั้งกล้องมันลงมานะครับ เห็นไหมผมตั้งลงมาได้นะเป๊ะเลยครับ เสร็จแล้วมันก็ออกซ้ายอยู่หน่อยๆมันอาจจะเป็นที่มือผมก็ได้นะครับ เป๊ะเลย ก็อันนี้ก็ยิง2นัดครับ เสร็จแล้วก็มาคุยกันด้านนี้นะครับ ผมยิงปึ้งนัดแรกมาที่นี่ครับ ผมก็ตั้งเลเซอร์นะครับ ผมก็ตั้งขึ้นไปหมุนเกลียวขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ขึ้นมาประมาณนี้ เสร็จแล้วลูกปืนมันออกซ้ายใช่ไหมผมก็ตั้งเลเซอร์มาทางซ้ายมันก็จะตรงกันแบบนี้เลยเห็นไหมตัวเป้ามัน ก็คือตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลูกปืนยังติดอยู่เลยเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วก็ตั้งลงมาเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวก็ อยู่ที่เราไปตั้งเอาแล้วกันพี่ไปตั้งให้มันเข้านะครับ ปกติคลิปผมส่วนใหญ่ผมจะตั้งเสร็จแล้วมารีวิววันนี้ผมก็เอาสดๆเลยแล้วกัน ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยเด้อพี่นะขอบพระคุณครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในบ้านเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ในคลิปให้นะฮะโอ้20 นาที เบอร์โทรไม่น่าจะไหวนะฮะ ไป เอาสดๆนี่แหละนะครับ วันนี้ก็ไม่เชิงว่าจะเตรียมตัวสักเท่าไหร่นะครับ บ้านหลังนี้เอาไว้ลงสีนะครับไปดูบรรยากาศ เนี่ยฮะบรรยากาศ มีตัวปืนยิงปลาด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่บ้านนะอันนี้ตัวรางก็กำลังจะ มีหลายตัวด้วยมีหลายไม้ด้วยนะครับที่นี่นะครับไปดูบรรยากาศไป ถ่ายทำวันนี้วันที่31เดือน มีนาคมนะครับ ก็ตอนเย็นแล้วล่ะนะครับประมาณ6 โมง พนักงานกลับไปหมดแล้วนะครับ ไปดูบรรยากาศ ส่งทุกวันนะครับเบอร์โทรผม จะมีไหมนี่ไม่ได้เขียนอะไรไว้เลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะผมไม่ได้เตรียมตัวนะว่าจะรีวิวก็รีวิวไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องการติดต่อเบอร์นี้นะครับ 0650979599 นะครับ เบอร์ไลน์ใช้เบอร์ล่างก็สะดวกนะครับ092524นะครับ1718ที่วางไม่ใช่แล้วมาเปิดไฟ ฟึบ ขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนึงนะฮะพี่เผื่ออยากจะดูสินค้านะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับยังมีโอกาสได้ทำก็ทำไปนะฮะยังมีโอกาสได้ทำอยู่เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับโอเคฟึบนะบรรยากาศ ประมาณนี้ ส่วนตัวมินิของผมมีเป็นตัว ไม้มะเกลือเป็นตัวท็อปขึ้นมาหน่อยนะครับมะเกลือจะราคาอยู่ที่ 1,700 ไกปืนสแตนเลสนะครับ ราคาจะสูงกว่าไม้ ประดู่กับไม้ขี้เหล็กอยู่200นะครับถ้าจะเอาตัวท็อปนะ มีไม้มะเกลือนะครับ ไม้มะเกลือช่วงเช้าผมทำอยู่50นะครับ ยาวกว่านี้นิดส่วนตัวใหม่ผมทำ45 45เพราะว่าเวลาใส่กล่องส่งได้เลยพี่คุณพี่ไม่ต้องไปนั่งประกอบเองนะมันจะง่ายขึ้นมาหน่อยความแรงอยู่ที่เราตึงยางครับอย่าลืม เลือกกระทัดรัดไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็ไม้มะเกลือทั้งนั้นเสร็จหมดแล้วครับเนี่ยฮะรอใส่ง่ามอย่างเดียว แล้วก็จัดส่ง ตัวนี้เป็นตัวชุดราง3ระบบนะครับที่จะไปประกอบกับตัวท้ายนะครับที่ผมยิงนั่นแหละใส่ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับประมาณนี้ เนี่ยส่วนงาน มีไม้ประดู่ 1,500 มีไม้อันนี้ไม้ขี้เหล็กนะครับ ตัวนี้ไม้ประดู่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นยังไงบ้างไม่ได้เห็นเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวใหม่ยังไม่ได้รีวิวนะครับเป็นไม้มะเกลือนะครับใช้เครื่อง CNC ทำเป็นทรงใหม่สวยมาก ตัวนี้โปรอยู่ 1,700 ไม้มะเกลือนะครับมะเกลือปกติมีแต่ประดู่มะเกลือมันจะเป็นไม้ที่แพงกว่าหายากกว่านะครับ เนื้อไม้สวยมากนี่ ตัวนี้ 1,700 นะครับงานสไลด์ตัวท็อปสุดผมแขวนไว้ก่อน เพิ่งจะประกอบเพิ่งจะทำนะครับเพิ่งจะเสร็จเนี่ยไม้ประดู่ก็จะทรงนี้ฮะ ไม้ประดู่ก็สวยดี แล้วก็มีมะเกลือเดี๋ยวเสียบปลั๊กแป๊บนึงครับพี่ สดๆจริงๆเลย นี่มันจะมืด ไปดูบรรยากาศ มีตัวชุดนี้นะครับแล้วก็มีง่าม นะฮะง่ามนี่สำคัญมากพี่ไม่ใช่เล่นๆนะครับ จะต้องถอดรื้อเกลี้ยงออกมาหมดเลยนะครับลบเหลี่ยมลบมุมใช้เครื่องเจียร์คอตรง3ตัวนะครับแล้วก็ใช้ตะไบเก็บ ง่ามแล้วก็ ตัวแกนจะต้องมาทำเซฟด้วยนะพี่อุปกรณ์ก็ เนี่ยงานในบ้าน นี่ก็ประกอบวันต่อวันนะครับตัวขากล้องต่างๆสำคัญมากนะฮะ ตัวขากล้องนะครับจะต้องไม่สูงเกินไปนะครับพี่สูงแล้ววิถีตัวเลเซอร์กับวิถีลูกปืนมันจะไม่ตรงกันมันจะไปตรงตรงที่เรายิงนะฮะแต่ว่าพอไปยิงตรงจุดอื่นมันจะไม่ตรงเพราะฉะนั้นจะต้องพอดิบพอดีแบบนี้ลงตัวมากนะฮะชุดนี้ ตัวบรรท้ายรางเหล็กทำไมไม่ใช้สแตนเลสนะครับเหยียบไม่ไปนะครับพี่สแตนเลสขอบมันจะไม่มนอันนี้คือสันมันนะ ผมจะบอกนะฮะสแตนเลสมันก็ผิวมันเรียบอยู่พี่แต่ว่าตรงขอบอ่ะมันจะเป็นสันเลยฮะสันเหลี่ยมเหยียบไม่ไปติดกับตัวง่ามครับสรุปใช้ได้เฉพาะเหล็กกัลวาไนซ์เป็นบางยี่ห้อนะครับที่ใช้ได้ เนี่ยงานนี้ก็รอลงสีครับเสร็จหมดแล้ว ท้ายหลังบ้านแล้วก็มีที่นี่ ครับ ตัวนี้เป็นพวกงานปืนยิงปลานะครับพันท้ายตัวเดียวกันแต่มันจะเป็น3ระบบครับพี่ เวลาสั่งทำ3ระบบมันก็จะอยู่ประมาณ 2,900 อันนี้เป็นตัวยิงหนู พันท้ายเดียวกันนะครับแค่เราเปลี่ยนรางเปลี่ยนอุปกรณ์บางที่ผมก็รีวิวให้ดูอยู่นะครับที่ถ่ายทำให้ดูคือผมมีสินค้าเลยนะฮะ เนี่ยตัวหลังบ้าน บ้านห่างกันจากผู้คนนะครับที่นี่นะครับ ติดนาติดอะไรต่างมันก็จะเสียงดังได้ฝุ่นได้บ้างนะครับ ไม่รบกวนชาวบ้านไอ้ตัวบรรท้าย เวลาเขาทำเสร็จก็จะที่นี่เนี่ยบรรยากาศนะฮะ เป็นนาเดี๋ยวติดนาเลยนะครับ มีตัวชุดนี้น่าจะเป็นไม้ขี้เหล็ก ผมจะโปรให้ โอเค เดี๋ยวผมจะล่ำลาแล้วนะครับ คลิปนี้เอามาแนะนำ นี่ตัวชุดยิงปลาทั้งหมดเลยที่เห็นนะครับ ประกอบยิงปลาสมมติว่าถ้าเราปืนซื้อตัวปืนชุดนี้1,500นะครับแล้วอยากยิงปลายิงหนูได้แล้วก็เพิ่มชุดรางเอานะครับ เพิ่มชุดรางเอาอย่างเงี้ย เหมือนกับตัวสไลด์เนี่ยราคา1,500แล้วก็บวกเข้าไปอีกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ2,900ผมโปร ยิงได้ยิงปลาได้ด้วยยิงหนูได้ด้วยนะครับ โอเค ขอบพระคุณครับนะฮะขอบคุณลูกค้าที่ดูตั้งนานด้วยนะฮะขอบพระคุณครับ